คำร้องแรกเนี่ย ท่านนายกจะเกี่ยวข้องได้ยังไงในเมื่อ ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหาคดียังไม่เป็นที่สิ้นสุด
คือคือ
จะมาให้ขาดคุณสมบัติได้ยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย อนุสี่อนุห้าและอนุหกเนี่ยมันแยกต่างหากจากกัน กรณีอนุหกเนี่ย ขาดคุณลักษณะตามมาตราเก้าสิบแปดของรัฐธรรมนูญเนี่ยหมายความว่า จะต้องเป็นคดีที่ถึงที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ในอนุหกนะครับแต่ปรากฏว่าถ้าไปดูในคุณสมบัติในพฤติกรรมการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้าเนี่ย ขาดคุณสมบัติครับ ครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ที่ถ้าดูจากเทียบเคียงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยที่ผ่านมาอย่างกรณีของของคุณ
คุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาเนี่ยแค่แต่งตั้งนะแต่นี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า ในระบบ ไต่สวนเนี่ย การถูกกล่าวหาเนี่ย แล้ว คณะกรรมการเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีวินัยความอาญาเนี่ย เสมือนประหนึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้ว ในระบบ กล่าวหาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อถูกกล่าวหาในระบบไต่สวนแล้วในคดีการเลือกสวแล้วเนี่ยโดยเฉพาะการโกงการเลือก โกงการเลือกสวเนี่ยผมมองว่าเมื่อถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย มีพฤติกรรมฝ่าฝืน มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับ
เอาแล้วถ้าวันหนึ่งสมมุติคดีอาญา ที่อยู่ในมือของ เอ่อ ดี เอส ไอ คดีพรบการได้มาซึ่งสวที่อยู่ในมือของกกต.เกิดยกคำร้องเกิดไปถึงศาลแล้วศาลยกฟ้องขึ้นมา แล้วถ้าสมมติวันนี้ไปเอาผิดนายกแล้วมันมันจะยังไงฮะ
มัน มันมันอย่างนี้ครับมันอย่างนี้ครับคดีอาญาก็คดีอาญาแต่พฤติกรรมเนี่ยอย่าลืมนะ การฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยในข้อเจ็ดกับข้อแปดโดยเฉพาะในข้อแปดเนี่ย ถ้ายินยอมให้บุคคลอื่นใช้ตำแหน่งของตนเองเนี่ยไปเอื้อประโยชน์กับ ในการได้มาซึ่งสวซึ่งอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะกระทบต่อโครงสร้างของประเทศ อย่าลืมนะครับว่าแม้ในคดีอาญาสมมุติว่าวันหนึ่งกกต.บอกว่าไม่ผิดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในส่วนของกระบวนการศาลก็ต้องไปพิจารณาอีกแล้วว่าในกรณีอย่างนี้เป็นลักษณะฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่คนละส่วนกันครับ
พิจารณาแยกกัน
แยกต่างหากจากกันครับ
โอเคถ้าสมมติบอกว่าจะเทียบเคียงกับคดีของอดีตนายกเศรษฐาอดีตนายกแพทองธาร
ครับ
อดีตนายกเศรษฐา การกระทำมันได้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าตั้งคุณพิชิต
ครับ
อดีตนายกแพทองธารการกระทำได้เกิดขึ้นแล้วเพราะมีคลิปเสียง
ครับ
แต่กับ นายกปัจจุบันคือคุณอนุทินเนี่ยจะบอกว่าการกระทำเกิดขึ้นแล้วโดยที่ยังไม่ได้ พิสูจน์ตามกระบวนการ มันมีน้ำหนักมากพอถึงแม้ว่าจะแยกกันก็ตาม
มัน